สนับสนุนโดยใหม่วิตาเดย์วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม ชิลไลฟ์จากเมืองไทยประกันชีวิต โยโกฮาม่าคลับเน็ตเวิร์กศูนย์บริการยางรถยนต์มาตรฐานที่คุณวางใจ ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายอร่อย สูดหายใจเต็มพลังและส่งเสียงเชียร์ดังๆไปกับไดกิน
เนสกาแฟ Blend and Brew
อร่อย
รู้แล้ว ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวันแก้วโปรดเลย
หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อยอุ่นใจไม่เคยเปลี่ยน
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
ครีม เก้าสิบเอ็ด อี หน้าท้องลายขาลายส้นเท้าแตกครีม เก้าสิบเอ็ด อี ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นช่วยให้รอยแตกลายแลดูจางลงครีม เก้าสิบเอ็ด อี ของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
เคลียร์ tag team กับ อาร์ โอ วี ชนะรังแคทุกเกม แลก skin ฟรี เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อร่วมกิจกรรม และเมื่อซื้อเคลียร์ครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอีกมากมาย เริ่ม สิบห้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น ซื้อเลย
รู้ด้วยอาบาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม
I love Apache พี่อย่ารั่วได้เปล่า อายเขา
อ้าวซึมไปเลย
ซึมก็ไม่ชอบ
พี่เขาไม่รั่วซึมหรอกครับเพราะพี่เขาคือ
พี่คือซันว่า
ก๊อกน้ำซันว่าเปิดปิดสนิทไม่รั่วซึมเพราะทำจากทองเหลือง
เหนื่อยเหนื่อย กินนี่ปะ ลุย
ฟินพอซอสเข้มเต็มรสชาติเส้นเหนียวนุ่มเต็มคำครบถึงเครื่องแบบไทยๆอร่อยจัดจ้าน จนวางไม่ลงลองเลยบะหมี่มาเฟียบายโกเป๊กฟู้ด
ช็อปของสดต้องมาบิ๊กซีสดคุ้มคุณภาพดีทุกวัน We Are Fresh ซี่โครงหมูกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท We Are Fresh ไข่ไก่แพ็คสามสิบฟองเพียงหนึ่งร้อยห้าบาทส้มสายน้ำผึ้งเพียงแพ็คละสี่สิบห้าบาทถึงสิบเก้าพฤศจิกายนนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค ขนาดกระทัดรัดยี่สิบบาทเท่านั้น
สีละขอจอยกว่านี้
ได้ครับ
จอยกว่านี้อีก จอยที่อีก
จอยดีจอยดี
อย่างนี้ต้องเล
เลกรอบอร่อยจนทุกคนจอยกันที่สุดเลย